ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้คลิปนี้ Mommy Tee News นะคะมาแจ้งข่าวสารนี้ค่ะหลายๆท่านโอ้โหใจจดใจจ่ออยากรู้มากเหลือเกินว่ากลุ่มประกันสังคมที่ได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมเนี่ยจะเริ่มได้เงินวันไหนกันแน่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆวันนี้นะคะก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ อัปเดตมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์จากโควิด -19 นะคะพื้นที่สีแดงเข้มรวม 13 จังหวัดเลยโดยกรอบวงเงินเยียวยา 3,000 ล้านบาทนะคะ โดยพื้นที่ที่ได้รับนะคะก็คือกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการสมุทรสาครและที่เพิ่มขึ้นมาคือฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยานะคะโดยจะต้องเป็นอยู่ในกลุ่ม 9 ประเภทกิจการนี้นะก็คือก่อสร้างที่พักแรมและบริการด้านอาหารศิลปะบันเทิงและนันทนาการกิจกรรมบริการด้านอื่นๆขายส่งและการขายปลีกซ่อมยานยนต์ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้ากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการและท้ายสุดข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารนะคะโดยสรุปโอนเงินเยียวยาวันไหนบ้างนะคะหนึ่งเลยในกลุ่มแรงงานตามม.33 ในกิจการ 9 หมวดนะคะรัฐจะจ่ายเงินเยียวยาให้ 50% ของรายได้สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทและจ่ายสมทบให้ลูกจ้างสัญชาติไทยอีก 2,500 บาทต่อคนรวมแล้วสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทนะคะโดยสำหรับ 10 จังหวัดแรกนะคะที่ได้กล่าวมาแล้วขั้นต้นนะคะก็คือกลุ่มแรกที่โดนประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนั่นแหละนะคะจะได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาททางบัญชีพร้อมเพย์ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 64 เป็นต้นไปนะคะ ส่วนในกลุ่มผู้ประกอบการหรือนายจ้างนะคะ ก็จะได้เริ่มเงินเข้าบัญชีวันที่ 6 สิงหาคม 64 เหมือนกันเลย ส่วนสำหรับนายจ้างมาตรา 33 ใน 3 จังหวัดนะคะแล้วก็กลุ่มประกันสังคมที่อยู่ใน 3 จังหวัดหลังก็คือมีจังหวัดอะไรบ้างคะก็จะมี ฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยานะคะ3จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่หลังเนาะคุณก็จะเริ่มได้รับเงินเยียวยาในวันที่15 สิงหาคม 64 โดยประมาณอันนี้คือเขาใช้คำว่าโดยประมาณนะคะก็คือจะไม่เหลื่อมล้ำมากกว่านี้นั่นเองสำหรับผู้ประกันตนม39 และม40 สัญชาติไทยนะคะที่ประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบันเนี่ยและอยู่ในจังหวัดนะคะที่เขาประกาศก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออัตรา 5,000 บาทต่อคนนะคะในจำนวน 1 เดือนด้วยกันนะคะโดยคุณจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะใครที่เป็นประกอบอาชีพอิสระแล้วยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มประกันสังคมต้องไปสมัครม40 ก่อนนะคะแต่ส่วนในกลุ่มนี้ม40 เนี่ยเขายังไม่สรุปวันโอนเงินว่าเมื่อไหร่จะได้นะคะสรุปได้ก่อนก็คือในกลุ่มม 33 เท่านั้นนะคะ ส่วนม 40 สม 39 ม 40 รอฟังกันนะคะ เอาละค่ะสรุปแล้วนะคะ เริ่มดีเดย์วันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมนี้นะคะ ในกลุ่ม 10 จังหวัดแรก ส่วน 3 จังหวัดหลังเริ่ม 15 สิงหาคมค่ะ ค่ะใครมีข้อสงสัยในเรื่องข่าวประชารัฐ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมโดยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ www.bangkokbiznews.com ด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ 98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ